มาสู่ช่วงเกาะติดสนามเลือกตั้งปี 66 นะครับ ไปดูบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสสวันที่ 2 นะครับ เริ่มมาที่จังหวัดยะลาครับ บรรยากาศการรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดยะลาวันที่ 2 นะครับที่อาคารศรีนิบงศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาครับสถานที่รับสมัครพบว่าเป็นไปด้วยความเงียบเหงาครับไม่คึกคักเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมา มีเพียงเจ้าหน้าที่กกต.และเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยของจุดรับสมัคร คาดว่าวันสุดท้ายของการรับสมัครวันที่ 7 เมษายนนะครับน่าจะมีผู้มาสมัครเพิ่มนะครับขณะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาได้สรุปข้อมูลผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตวันแรกเขตเลือกตั้งที่1นะครับมีผู้สมัครจำนวน 13 ราย เขตเลือกตั้งที่ 2 จำนวน 14 ราย และเขตเลือกตั้งที่ 3 จำนวน 12 ราย รวมผู้สมัครทั้งสิ้น 39 รายจาก 15 พรรคการเมืองครับ
ด้านผู้สมัครพรรคไทยศรีวิไลย์ถือฤกษ์ดีนะคะเดินทางมาลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขต1ได้ลำดับที่ 14 โดยผู้สมัครบอกว่าตอนแรกจะมาสมัครในวันศุกร์ที่ 7 เมษายน ซึ่งเป็นวันสุดท้าย แต่ฤกษ์ไม่ดีค่ะ จึงมาวันนี้แทนที่สำคัญอยากได้หมายเลข 14 เพราะจำง่ายและตรงกับตัวเลขวันเลือกตั้งด้วย โดยผู้มาสมัครทุกคนนะคะได้รับเอกสารคู่มือสำหรับการหาเสียง การติดป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องไม่ขัดต่อระเบียบของกกต.ค่ะ